ศึกสัตว์นักล่า ทำไมพังพอนล่างูเห่าได้ ทำไมงูเห่ากับพังพอนไม่ถูกกัน ลองนึกถึงสัตว์สองชนิดที่ไม่ถูกกัน เพื่อนๆจะนึกถึงสัตว์อะไรบ้าง หนึ่งในนั้นมีงูกับพังพอนอยู่ไหม เคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมพังพอนกับงูเห่าถึงไม่ถูกกัน แล้วสัตว์ตัวเล็กๆอย่างพังพอน ทำไมถึงสู้กับงูเห่าได้อย่างสูสี นั่นก็เพราะว่าทั้งคู่มีสัญชาตญาณนักล่าเหมือนกัน และเป็นพฤติกรรมป้องกันตัวตามธรรมชาติของทั้งคู่ นอกจากนี้ในบางพื้นที่ที่มันต้องแย่งอาหารและที่อยู่อาศัยกัน แล้วสิ่งที่ทำให้พังพอนกลายเป็นศัตรูอันดับต้นๆของงูได้ ก็เพราะมันเองก็อยากได้งูมาเป็นอาหาร แล้วธรรมชาติก็สร้างให้ภายในตัวพังพอนมีภูมิคุ้มกันที่สามารถลดพิษงูได้ โห เหมือนมีโล่ป้องกันพิษติดตัวมาตั้งแต่เกิด สร้างให้มีความรวดเร็วว่องไวอีกด้วย ในมุมของงู พังพอนคือภัยอันดับหนึ่ง ในมุมของพังพอน งูก็คืออาหารตามธรรมชาติ เจอกันเมื่อไหร่ ไม่มีคำว่าปราณี นี่แหละ สงครามฝังรากลึกจากพันธุกรรมที่ธรรมชาติสั่งให้ไม่ถูกกันมาตั้งแต่เกิด แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเห็นงูต่อสู้กับพังพอนบ้างไหมคะ?